สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย สูตรแยกนอยครับผม วันที่12วันที่ 14 เดือน 2 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ก็เข้า 3 ฮานอยนะ เข้า 3 ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ 8 9 7 8 1 เมื่อวานให้ 6 กับ 7 นะฟัน 7 ไม่มี 97 เลย โอ้โห เจาะไม่เข้าเลย เข้าแค่ตัวเด่น ฟันก็ถูกอยู่เนาะแต่เจาะไม่มา หวยฮานอยพิเศษนะครับ หวยฮานอยพิเศษนะ 994 แล้วก็ 28 นะ 994 28 เมื่อวานให้ 4 กับ 5 เนาะฟัน 4 นะ 4994 เข้าเป็นตัวเน้น เข้าแบบเน้นๆเลย หวยฮานอยปกติ 158 แล้วก็ 77 เมื่อวานให้ 4 กับ 5 ฟัน 5 ฟัน 4 ฟันไม่ถูกนะ ฟัน 4 มา 5 เจาะ 58 นะ เข้าเป็นตัวเน้นนะ ตรงๆเลย 58 นะ เป็นตัวเน้นฮานอย VIP 535 แล้วก็ 92 เมื่อวานให้ 4 กับ 5 ฟัน 4 ฟันไม่ถูกเลย อันนี้เข้าเป็นตัวกันนะ เป็นตัวกันตัวกลับ 353 นะ 3 ตัวเลขเมื่อวานนี้ให้ 4 ให้ 5 ให้ 6 4 มา 5 มา 6 ไม่มา 6 ไม่มา มาตามกันต่อครับผม มาตามกันต่อ มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจวันนี้ก็จะเป็น 8 กับ 7 8 กับ 7 นะครับ ก็จะมี 82 83 85 ครับผม 72 73 แล้วก็ 75 กันนะครับ ก็จะมี 80 70 86 แล้วก็ 71 นะ 86 แล้วก็ 71 14 เดือน 2 68 วันแห่งความรัก วันแห่งความรัก ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็จะมี 82 83 85 ตัว82 83 85นอนแล้วก็ 72 นะ 72 ตัวฟันเป็นเลข 8 ขอให้มี8มานะ ขอให้เป็น8ต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอยพิเศษวันนี้ก็ผมก็ยังจะให้เด่นเหมือนกันนะ เด่นเหมือนกันนี่แหละอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะปวดหัว นี่เลย1กับ9วันนี้1กับ9นะครับก็จะมี15 16 15 16 17นะ ส่วน9เนาะ95 96แล้วก็97กันไว้ด้วย กันไว้ด้วย13 93 14 94นี่ออกไปแล้วเอาเป็น18นะ14แล้วก็18ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเน้นก็จะมี15 16 17แล้วก็97 15 16 17 97นะครับผมสำหรับ ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว1กับ9ต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติ ปกติก็นี่แหละทุกคน1กับ9เด่นเหมือนกันนี่แหละ <coughs> เด่นเหมือนกัน15 16 17 95 96แล้วก็97กันนะครับ14 94 18แล้วก็12 18 12นะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเน้นก็จะมี15 16 17แล้วก็95นะครับผม15 16 17 95เนาะก็นี่แหละ1กับ9ขอให้มา ฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย VIP วันนี้ก็จะเป็น1กับ9 1กับ9นะครับก็จะมี15 16 17 95 96แล้วก็97 567นะตัวจ่อ3นอยเลยนะ567นะ ต้องมีมาแหละทุกคน19567เนี่ย19567 ตัวกันเนาะตัวกันก็จะมี13 93 18นะครับแล้วก็12 18 12นะตัวฟันเป็นเลข1ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี15 16 17แล้วก็95 3ฮานอยวันนี้ก็จบไปแล้ว1กับ9ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลข3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข1เลข9แล้วก็เลข5 6 7นี่เอาตัวไหนดีเนาะ5ไหม5เนาะ5มา5 195นะครับพี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข1เลข9เลข5ได้เลยนะ195มีมาเห็นอย่างแน่นอน แน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปหวยลาวแล้วก็ฮานอยสูตรเม็ดเดียว หวยลาว ก็มาแค่ตัวเด่นอย่างเดียวเลยนะหวยลาวเนี่ย มาเด่น4งวดนะจอไม่เข้าสักงวดเลย เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ